สวัสดีค่ะ ขอฝากช่องคำพองสาวร้อยเอ็ด ชาแนล ในเด้อค่ะมื้อนี้มีโอกาสได้มา สกลนครนะคะได้มาที่อำเภอวานรนิวาสสกลนครได้มา ไหว้ กราบขอพรองค์ปู่ปาริจิตนะคะซึ่งอยู่ที่นาลุงพล วันนี้ขอบคุณผอ.อนุวัฒน์นะคะอนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง ชาแนล นะคะที่ให้ความรู้หลายๆอย่างถือว่าเป็นไกด์ท่องเที่ยวได้เนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะให้ให้ความรู้ให้คำปรึกษาอะไรหลายอย่างวันนี้นะคะขอบคุณท่านผอ.อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่ง ชาแนล นะคะวันนี้มีโอกาสได้มาพาอาจารย์สมบัติสิมล่ามาเป่าแคนเพื่อขอพรจากองค์ปู่ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งนะคะขอให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเฮ็ดอันใดก็ขอความสมความมุ่งมั่นปรารถนา เป็นมีความรู้สึกว่า เรามีความสุขที่ได้มาได้เจอได้เห็นเหมือน อ่า มันเป็นความสุขทางจิตใจนะคะความสุขด้านจิตใจของเฮาสิ่งที่เฮาปรารถนาสิ่งที่เฮาอ่า เป็นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในในใจของเราที่เรา อยากมาเจออยากมาเห็นนะคะปู่พญานาคที่อยู่ในใจเฮาอยู่แล้วนะคะมื้อนี้มีโอกาสดีก็ได้มากราบไหว้ขอพรเพิ่นนะคะโดยเอาเสียงพิณเสียงแคน นะคะการร้องการรำมาถวายเพิ่นนะคะก็ขอพรให้ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน อยากทำอ่า YouTube นะคะอยากทำคลิปดีๆเพื่อสิเผยแพร่วัฒนธรรมเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นวัฒนธรรมของบ้านเราไม่ว่าจะเป็นภาษาพูด ภาษาพูดเป็นภาษาอีสานกลางนะคะอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเป็นภาษาอีสานกลาง อาอาจจะอาจจะพูดห้วนๆบ่ชัดเจนอาจจะพูดไทยไม่แข็งแรง <laughs> ก็ขออนุญาตบาดคำนะคะใส่เป็นภาษาอีสานบ้านเฮา มาอยากเผยแพร่วัฒนธรรมบ้านเรานะคะวัฒนธรรมมีหยังแน่บ้านเฮา อ่าการการอยู่การกินนะคะการใช้ชีวิตประจำวันนะคะว่าเฮาอยู่จังใดกินจังใด นะคะตื่นขึ้นมาคนอีสานบ้านเฮาเฮ็ดอีหยังแน่ ตื่นขึ้นมาก็ได้ นึ่งข้าวเป่าไฟใส่บาตรหยาดน้ำนะคะอันนี้คือคือสิ่งที่ ชาวอีสานบ้านเฮาเฮ็ดอยู่แล้วนะคะใส่บาตรหยาดน้ำกินทานนะคะในสิ่งที่ สิ่งสิ่งที่เฮาเคารพกราบไหว้นับถือมาตั้งแต่ตลอดนะคะ ก็ถือว่า มีความสุขกับการใช้ชีวิตมีความสุขในการที่ อยากเผยแพร่นะคะอย่างน้อยๆ ก็เป็นภาษาเว้าภาษาพูดของเราเนี่ยเราเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งของของคนไทยนะคะเป็นไทยอีสาน เป็นภาษาใส่ภาษาท้องถิ่นภาษาพื้นบ้าน อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งนะคะเสียงแคนก็เป็นวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งเสียงพิณก็อีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็โดยรวมทั้งหมด ภาพรวมทั้งหมดก็คืออ่า ชีวิตนะคะ การใช้ชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาทั้งเบิดล่ะพี่น้องนะคะก็ถือว่าต่อไปก็สิได้ถ่ายทอดให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่าแต่ละวันคนอีสานบ้านเราทำอะไรบ้างนะคะ ในสิ่งที่สวยงาม วิถีชีวิตอ่ะวิถีชีวิตของชาวบ้านชาวอีสานนี่แหละเนาะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ขอบคุณครับ